อะไร มาแต่ใสอีกแล้วดิ บ่
คอยลงทางมา
อะไร โอ้มือนี่ มามายังเลยนี่
ฮะคอยลงทางเขาก็เลยมาแวะเลย
อะไรคักอีหลีตำหูกินได้ได
โดยได้
อะไรคักอาแล้วว่าน้ำนี่
บ่
อะไร ตำแซ่บ ตำแซ่บได้ โอ้ ย่างมากหรือขี่รถมานี่
ย่างมาอะ
อ่าท่าทางคักได้ โอ้ พกไปคักว่ะเออสาก สมกันบ่กับพก
บ่
มือนี่เอาพี่สาวสวยมาตำให้กินน้องยังซื่อนี่
ชื่อเลียง
ฮะ
เลียง
เลี้ยง
โดย
เนี่ยได้เลี้ยง เลี้ยงอะไร คนงามซื่อเด้อโลเล่เนาะ เอาแต่ตั้งแซ่บตั้งแซ่บ
เป็นกับแปลง
ฮะ เอ้ยน้ำปลาตัวนี้ใส่นอปลาแดกเนาะ โอ้ปลาแดกเอาเออนี่ เอา เอามื้อนี้แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สีสันจะตำต่างคือจะตำเนาะ อันนี้กินกับได้กุ เจ้ามาบ่กุนี่
แม่นเขาเอามาอ่ะ
บ่ นี่บ่ นั่นแหละ หมันปลาอีกแล้วสิ แซ่บอีหลี คือตำผู้บ่าวกินหลายคนเลยเนาะ
บ่ ใครได้กินใครได้กินซีมือข่อย
แซ่บอีกแล้ว ว่า
สุดๆอะไร
ตำแซ่บๆได้บ่ตำเขาบ่ได้กินได้เด้อตำบ่แซ่บฮะ แต่ว่าก็ ยังครับเชื่อฝีมือเจ้าอยู่ดอก
บ่จักแม่ค้าหานปิ้งไก่บ่
บ่อะไรโอ้ปิ้งไก่คือบ่เอามานำ
ใช่ ข่อยลืม
อะไร
เป็น
ยังล่ะ
อันเป็นนัวน้ำตาลอยู่ใส่ละ
นี่มัน ครบเบิดนะนี่
เสื่องไหวโอ้ย
บ่ได้มาเสือ นี่หมด หมดมักเจาะ เอาตำแซ่บๆโลด เอาแบบนัวๆเด้อ เอาแบบส้มเปรี้ยวหวานนัว เนี่ยได้ส้มเปรี้ยวหวานนัว โอ้เมื่อนี่ สาวสวยมาตำให้กินอีกแล้ว สูตรยังเห็ดเนี่ยสูตรแบบอันน่ะหรือสูตรแบบอันนั้น
บ่ก็สูตรหารปกตินะ
บ่จะก็ตำขายอยู่บ่
แม่น ตั้มอยู่
เฮ้ย สิไปซื้อซอยให้หมดนะ
นี่แหละ เป็นงอนใส่เบิดนี่ก็ได้เนาะ
ฮะ โอ้ยแล้วแต่แล้วเขาจะกินได้ โอ้ นัวแล้วใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย เอาหน่อยเนี่ย เขาจะเป็นมือซอยจ้ะ อันนี้กุ้งกินกับ แซ่บ มีดคอยกันบ่เข้าเด้ มือไปพ้นไห้เด้
มีกระบอกเขาเนาะ
แม่น จนมันเหียนเบิดเลย มีดไว้นั่นสามปีแล้วว่าเอามาพ่น ใส่คือตะกี้เขาขี้เมียงเบิด เจ้ามาก็เลยพ่นไว้แล้วนี่แต่ว่ามันขาว วิทยาอันแท้พุ่นมีดแซ่บอีกแล้วมาเนี่ยผู้บ่าวนี่เต็มแล้วแหล้ว
โอ้ยเขาแนมมานี่ก็ได้ คือพูดได้บอก
ใส่เลยเลยนะใส่เลยเลยใส่เป็นนวลเลยนะนี่หยอกกันเลยเอ้าสิซอยนี่สิได้คันนี้ป้าก็สิได้เอ้าผักยังจีหูว่าผักยังนี่
จังว่า
ผักผักเป็ดนี่นี่นี่น้ำปลาปลาแดกไว้ใส่ปลาแดกบ่หมดกุ้งเอ้ยคือว่าลืมมึงแล้วสูตรได้เนี่ยสูตร
กันสูตรหารตำสมหันดูหน้าปู
แซ่บเลยสูตรแบบแซ่บๆโอ้หอมเลยนะตำเนาะ
มันบ่อยากเว้าอยากมีชื่อเสียง
อันนี้น้ำปลาเขาเรียกว่าน้ำปลาอันนี้น้ำปลาน้ำปลาร้าผู้บ่าวสิบ่ตีกันบ่ว่า
มี
ข้าวเก็บว่าสวยเนาะโอ้โหแดงนี่แซ่บๆเลยตัวนั้นปลาแดกนี่สีสันเอ๊ะผักอะไรนี่นี่เอาคนจีนนี่นี่
อืม
อันนี้กุ้งสดพี่น้องเอ้ยใกล้ๆร้อนนี่ใส่เลยนี่เอาตัวเดียวไปกินกับหรือว่าใส่น้ำบ่พี่สีสันหน่อยหนึ่งเอ้าพ่อวะจริงเนาะเอาเอาสามตัวพอแล้วโอ้แซ่บหลายเลย
มา
เอาโอ้สีสันเดือด
ใส่ไปเลยบ่
ใส่ไปเลยนะรถก็จะถ่ายไป
เจ้าหั้นแหละตื่นเต้นข้อยสิไปหยัง
โอ้สีสันเนาะอ้าวตะไหลเลยหอมหวนสดแซ่บอีหลีโอ้พี่น้องเอ้ยเอาสาวสวยมาอีกแล้วมาหลายคนแล้วเนี่ยกระตูบนี่คันได้ฮักก็หลายคนตกคันได้มันหน่อยหลาย
ทอดเลย
สิไหมสิมั้งฮะโอ้แบบอยู่หาเลยจะต่ำเนาะ
เว้ย
โอ้ก็ต่ำคือบ่เป็นแบบนี้เบิ่งสิเบิ่ง
ไม่มีบ่วงเลย
มือโลดนะมือโลดแบบคักอีหลีน่าแซ่บอีหลีเป็นจังได๋ในเรื่องวะ
พอแล้ว
เอาเลยเฮ้ยสจานเลยโอเคโอ้แต่บ่ใส่หน่อไม้กินกับเนาะนี่หน่อไม้กิน
ฟาดลงเลยบ่
กินกับเอา
ขี้กลับเอาก็ได้
กับเอาก็ได้โอ้ยมีหน่อไม้ต้มนำเนาะบ่ว่าสิซื้อเอาหน่อไม้คักอีหลีเขาสิอยากนำแล้วผู้บ่าวตั้งก็ไผก็สิตายบ่จากสาวมาตายหลายเอาทอกมานี่โคกนักเด้อนี่คนจมหลายคนโคก
เฮ้ย
โอ้คักอีหลีสีสันน่าแซ่บอีหลีโอ้คักอีหลีเอ้าพี่น้องเอ้ยพร้อมเสิร์ฟบาดนี่อีหลี
นี่บ่
โอ้ในเรื่องเห็นบ่สีสันจะตามแบบอยู่ในคาเฟ่เลยคาเฟ่คาราโอเกะตีคาเฟ่เด้อโอ้คักอีหลีเนาะจานสวยงามอีหลีคนก็งามโอ้อลังการงานสร้างอีหลี
อืม
คักสีสันเรื่องโอเคมาพี่น้องมาสาวสวยเพิ่นมาตำในมื้อนี้อู้จะแซ่บอีหลีลาบปลาบ่ได้อีกแล้วมื้อนี้โอ้ตำบักหุ่งแซ่บอีหลีเลยนี่บ่ทันได้ซิมสามารถแซ่บเลยเอาเลยเลย <coughs> มาพี่น้องมาอืมเอ๊ะคักอีหลีเนาะนี่เลยเรื่องกุ้งเพิ่นเอามาเด้อน่าแซ่บเลยกินข้าวใหญ่เด้จอยมาหาเบาไว้ว่าบ่ได้กินข้าวได้เลยนะ อืมเนี่ย เจอผ้าพานใหม่นะ เจอกินมาแกงหน่อใหม่
กินอยู่
อะไรคนงานแกงหน่อใหม่เสือมันน่าเสือพี่น้องเอ้ย อ้าวผู้ใดสนใจคอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวไทยบ่าวฝรั่งบ่าวต่างประเทศ อืม จะได้ กินอะไรไหน ผักกับ อืม กินกับผู้สาวจะได้ก็แซ่บ เกิดมากาศยังเนี่ย
หึ
ผักกาดยังเกิด
ไปลองดู
อืม อืม นี่กุ้งนะ อืม ผักเป็ด แกเอาอยู่อ่ะนะ เลือดเนี่ย อยู่หน้ามัน อืม กินมาต้มอึ่ง
กิน
อันนี้กินเบิดเลยเนาะ ไปน้ำข่อยได้แล้วฉันเนี่ย อืม ทำยังไงเลย
อืม ดีอันนี้
แม่ผักเป็ดสิแม่ จะเคยกินป่ะผักอันนี้
อืม
แซ่บได้ผักอันนี้กินผิวดีครับ ผักอันนี้ อืม น้ำใบต้มนี่ครับ ก็ไม่ได้เจ้าผัว
บ่มีใครเอา
หืม
บ่มีใครเอา
เลือกได้นะ
มันมาเลือกไม่ใครเอา
คนงามนี่เลือกได้พี่น้องเอ้ย เขาเลือกได้เนี่ย อืมจมูก อืม แซ่บแซ่บ มึง อู้ แซ่บนี่จะตำเนาะ ในกลุ่มนี่ดิบเนี่ยกรอบดี แซ่อันคักแน่นะเป๊ปซี่คักแน่ มาได้มาเด้อ กินกับสาวสวยจะได้กระแส ใครก็ยำขี้หินนะพี่น้องเอ้ย อืม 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 คำใหญ่เลย เบิดบ่กินผู้เจ้า
หืม
เบิดบ่กินผู้เจ้า
หืม
เอ๊ะเปลือกมันใส่อะไรกันนะ อย่าหมดมันมานะ <coughs> อันนี้แซ่บอันนี้พี่น้องเนี่ย อืม แต่ที่ใจที่ซอยก็ได้มาไป <laughs> เอากินกิน ท่านออกเหรอ แซ่บดีป่ะ คำใหญ่เลย เจ้าไข่ปิ้งไก่ป่ะ
แม่น
อันนี้ เวลาไปซื้อซอย
มาอุดหนุนโลด
สั่งน้องน้องมันไปซื้อ โอ้แพ้กินน้ำ เอาเด้ พี่มือจ้ะแซ่บไปเลย แล้วก็ตั้มขายป่ะ
อ่า
อันนี้ ตั้มยังอันนี้บ้านงงมาเลยยัง
ตำบักหุ่ง
บ่ แซ่บอยู่ป่ะ
แซ่บอยู่
สิสั่งคนข่อยไปซื้ออันผู้บ่าวอยู่เมืองคง ผู้บ่าวแว่น
บ่มีผู้บ่าวเด้อ
บ่มีป่ะ
บ่
เป็นอันนั้นจ้ะผู้บ่าวหลายจ้ะ เจ้า
หลายกับผู้บ่าวเขา
ผู้บ่าวไผบอกเขา ผู้บ่าวเจ้า
ผู้บ่าวเขา
ผู้สาวแห่งหลายผู้สาวที่แคบทางเต็มเลย ผู้สาวเขา
ผู้สาวเจ้าดิจ้ะ
บ่มีโสด โสดสนิท โสดไม่มีใครเอา ก็เลยโสด โสดแบบ ไม่มีใคร ให้น้องแซกหาใครก็บ่ได้
ไว้ไว้เด้อ
มีหลายคนซื่อๆนั่นนี่เนาะ โอ้ครับครับคราวนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บเลย เวลาสนใจคอมเมนต์มาโหลดพี่น้อง
โสดเด้อ
สาวสวย ขาดองบ่แพงคนน่ะ ช่วงนี้ก็ค่ำก็ขึ้นช่วงนี้ ก็สิบ่ได้ผัวของเขาดอกพี่น้องเอ้ย ค่ำขึ้นหลาย มันสี่สิบล้านเลยวะ ห้าสิบเลยวะ โอ้ สมัยนี้ขาดผู้หญิงสิบ่ได้ผัวพี่น้องเอ้ยสมัย นี้ แซ่บเลย
เอา
โอ้แต่แซ่บเลยต่ำเนาะ เจ้าขึ้นยิ้มงามเลย
หืม
เจ้าขึ้นยิ้มงามแก้มบ้องเลยเนี่ยยิ้มเบิ่งหา อะไรแก้มบ้องเสียเนาะหายากเลยคนเนี่ยนี่ค่าดองแพงเลยนี่ อ๋อพี่น้องเอ้ย เอาคำใหญ่แล้ว
อืมแต่สิ
ผู้ใดสนใจคอมเมนต์มาเลยพี่น้องเด้อ ค่าดองบ่แพงคนว่า งัวหาโต คำสามบาท
ตาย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 เดี๋ยวดิ โอ้
เอาสำเร็จเนาะ
โดย
ลูกสาวเพิ่นสิไปอาบน้ำแล้วบ่าเลยเพิ่นว่าบ่ได้อาบน้ำหลายมื้อแล้วเมาค้าง แม่นบ่
หมายถึงตัวเอง
พูดแต่แสบเลยเนาะ
อัดเนาะ
เอาบ๊ายบาย เอาเลย ข้าวอีหลี